สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ยู เอส กรุ๊ป เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกและอะไหล่ช่วงล่างนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะออยพาทุกท่านมาชมรถซีรีส์เจ็ดร้อยค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ หน้าแหนบหลังถุงลมสภาพสวยนางฟ้านะคะ คัสซีคันนี้บอกได้เลยว่าสวยกริบเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถซีรีส์เจ็ดร้อยนะคะ หน้าแหนบหลังถุงลมคัสซีสวยๆนะคะ ออยแนะนำคันนี้เลยค่ะ สภาพคันนี้บอกได้เลยว่านางฟ้ามาเองเลยนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ รถคันนี้นะคะประกอบเพิ่งเสร็จนะคะ สามารถขับได้แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากจะจับจองนะคะ หรือว่าอยากจะมาทดลองขับนะคะ มาเจอกันได้ค่ะ ที่ ยู เอส หนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ มาเจอรถสวยๆ มาดูสภาพรถนางฟ้าได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถส่ง location ให้ได้ค่ะ add ไลน์มาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ รถคันนี้มาพร้อมถังน้ำมันใบใหญ่จุใจขนาด สามร้อย ลิตรค่ะ เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวออยจะพาชม รอบๆคันนะคะ รถคันนี้ด้านหลังจะเป็นถุงลมค่ะ สภาพคัสซีนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ คัสซีไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือว่าด้านในนะคะ สามารถให้ดูได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้คัสซีสวยมากๆค่ะ มาเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ให้น้องๆเอารถออกไปล้างนะคะ ก็เลยให้ดูเป็นสภาพนี้ไปก่อนนะคะ ด้านหลังจะเป็นรุ่นสองเพลานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นสองเพลา เพลาท้ายเป็นถุงลมค่ะ เดี๋ยวให้ชมเพลาท้ายแล้วก็ถุงลมใกล้ๆนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้เองหรือจะเอาไปทำกำไรนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะเอาไปทำสไลด์นะคะ หรือว่าทำรถแห่นะคะ หรือว่าต่อข้อเกษตรนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าคัสซีคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งเอาไปทำกำไรนะคะ เอาไปจอดโชว์หน้าร้านนะคะ บอกได้เลยว่าเรียกลูกค้าได้ดีมากเลยนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะวัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ เก้าเมตรห้าสิบ ค่ะ ยาวเฟื้อยเลยนะคะ สภาพนางฟ้าหัวเครื่องคัสซีนะคะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพกริบมากเลยนะคะ เพราะว่าร้านของเรานะคะ เฮียลงไปคัดสรรรถเองที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยได้สภาพสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่ซื้อไปจากร้าน ยู เอส นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตอนนี้ออยใส่เป็นกระทะขอบ สิบเก ก้าจุดห้า ค่ะ เป็นตัว แปด น็อตนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะได้กระทะติดยางนะคะ ที่ร้านก็มีจำหน่ายเช่นกันค่ะ สามารถแวะเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นถังลมค่ะ แบตเตอรี่ต้องใส่แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะคะ พี่ๆเป็นลูกยาวเนาะ แต่ตัวนี้ออยใส่วิ่งภายในร้านนะคะ เดี๋ยวจะเอาวิ่งออกไปหน้าบ้านเอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์เป็นเครื่อง ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาไม่ใช่ออโต้นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในหัวเก๋งกันค่ะ สภาพภายในก็ยังไม่ได้ล้างก็จะมีฝุ่นมีรอยเปื้อนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นบันไดสูงอยู่นะคะคันนี้ รถซีรีส์เจ็ดร้อยนี่สูงขึ้นลำบากเลยนะคะ แต่ก็สำหรับใครที่ชอบรถสูงๆภายในกว้างๆนะคะ รถคันใหญ่แต่ราคาถูกก็แนะนำรุ่นนี้ค่ะ ตกลงมานี้น้ำใบบัวบกบอกเลยว่าช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะคันนี้ สภาพภายในก็สวยมากเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สภาพภายในเบาะใหญ่นะคะ ภายในกว้างมากเลยนะคะ อ่ะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ สวยค่ะ คันนี้รอล้างทำความสะอาดนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะจับจองนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ ร้าน ยู เอส Group เซียงกงยินดีให้บริการนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ออยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group เซียงกงด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ ออยจะพาไปชมรถรุ่นไหนที่สาขาไหนนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มหรือว่ากันชนค่ะ ได้ไปก็คือคุ้มเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ